DJI อาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องของโดรน แต่วันนี้เข้ามาอยู่ในรูปของไมค์ wireless อย่าง DJI Mic ที่อยู่ในมือเบิร์ตตรงนี้คือ DJI Mic ไมค์ wireless รุ่นล่าสุดจากค่าย DJI สนนค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน โดยรีวิวในวันนี้นะเบิร์ตจะขอข้ามในส่วนตัวสเปคต่างๆนะ ถ้าใครที่สนใจเรื่องของตัวสเปคของเจ้าไมค์รุ่นนี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูในคอนเทนต์ของ ZoomCamera โดยที่นะเบิร์ตจะแปะลิงก์เอาไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย และเสียงที่เพื่อนๆจะได้ยินต่อจากนี้จะเป็นเสียงจากเจ้า DJI Mic นะ ในตลอดคลิปนี้เลย ในหนึ่ง box set ของ DJI Mic นั้นจะประกอบไปด้วย สอง Transmitter และ หนึ่ง Receiver อะแดปเตอร์แปลงที่ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน ทั้งที่เป็น Lightning และ ยู เอส บี Type C มาพร้อมกับเคสที่นอกเหนือจากใช้ในการเก็บไมค์แล้ว ยังสามารถใช้ในการชาร์จไฟได้ เมื่อชาร์จเต็มจะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมงกว่าๆด้วยกัน แต่นะครับใน box set เขาไม่ได้แถมตัวไมค์ลาวาเลียมาให้ รวมไปถึงตัวในเคสเขาเนี่ยไม่มีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมอื่นๆ นอกเหนือจากตัวแพ็กเกจเดิมๆของเขา คือแพ็กเกจเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะมีใส่ตัว receiver ตัวใส่ตัว transmitter แล้วก็ตัวพอร์ตแปลงสำหรับใส่ตัวสมาร์ทโฟน แต่ภาพรวมถือว่างานออกแบบทำได้ออกมาค่อนข้างล้ำแล้วก็ร่วมสมัยดี การสั่งการต่างๆเนี่ยจะเป็นการควบคุมผ่านทางระบบ touch screen ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็มีความลื่นมีความติดนิ้วนะ ปัดซ้ายไปซ้ายปัดขวาไปขวา ปัดขึ้นปัดลงได้อย่างค่อนข้างที่จะคล่องเลย คล้ายๆอารมณ์เหมือนสมาร์ทโฟนนะ แต่อาจจะไม่ได้เกาะหนึบเหมือนสมาร์ทโฟนแต่อย่างใด เป็นไมค์ wireless อีกหนึ่งรุ่นที่เลือกภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับผม อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถไปปรับ setting ต่างๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวปรับ gain เสียงต่างๆ ปรับได้ตั้งแต่บวก สิบสอง ลบ สิบสอง แล้วก็ ศูนย์ ด้วยกัน ปรับได้ทั้งตัวส่งที่หนึ่ง แล้วก็ตัวส่งที่สอง ด้วยกัน เราสามารถที่จะปรับแยกด้วยกันได้ และอีกหนึ่งความเจ๋งก็คือเราสามารถที่จะกดสั่ง record ผ่านทางตัว receiver ได้โดยทันที ซึ่งในตัว DJI Mic เนี่ยเขาก็จะมีหน่วยความจำอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด กิกนะ คือทั้งสองข้างเนี่ยจะจะมี แปด กิกกับ แปด กิกด้วยกันนะครับผม เราสามารถที่จะนำตัว ยู เอส บี Type C เสียบเข้ากับตัวไมค์แล้วก็ไปดึงไฟล์เสียงจากในตัวไมค์ที่เรา record มาได้เช่นกันนะ ก็คือเป็นไฟล์แยกต่างหาก จะไม่ใช่ไฟล์ที่อยู่ในกล้องที่เราอัดมานะ จะเป็นไฟล์ที่อยู่จากในตัวไมค์นั่นเอง อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวแปลงนะครับที่ใช้ควบคู่กับตัวพอร์ต Lightning แล้วก็ตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C สามารถใช้งานกับตัวสมาร์ทโฟนได้โดยตรง iPhone แล้วก็เอาตัว Lightning เสียบเข้าไป ถ้าเราใช้ Android แล้วก็ตัวใช้ตัว Type C เสียบเข้าไป ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า DJI Mic เนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่วางจำหน่ายในท้องตลาดตอนนี้ ซึ่งเท่าที่นาเบิร์ดได้ลอง test ดูเนี่ย iPhone ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าสมาร์ทโฟน Android อย่างที่เครื่องของนาเบิร์ดเองอย่างตัว Motorola เองเนี่ยไม่รองรับนะครับผมลองเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันขึ้นเลยว่า unsupport หรือถ้าใครมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วกับตัวเนี่ยแล้วอยากรู้ว่า เฮ้ยมันใช้งานคู่กับตัว DJI Mic ได้ไหมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับผมเผื่อถ้านาเบิร์ดมีโอกาสจะได้ลอง test ให้ดูด้วยเช่นกันนะและอีกหนึ่งสิ่งที่ DJI Mic ไม่เหมือนใครก็คือตัวส่งสัญญาณนะครับปกติเราจะต้องติดตรงปกคอเสื้อใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวเป็นแผ่นแม่เหล็กแยกออกมาต่างหากเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวไมค์หนีบกับปกคอเสื้อแล้วทำให้ เป็นการออกแบบที่มีความฉลาดอีกหนึ่งเรื่องของทาง DJI และนี่เป็นเสียงที่ได้จากตัว DJI Mic ในกรณีที่เรายืนอยู่ในจุดที่มีลมแรงมากๆนะครับผมและเราไม่ได้เปิดตัว Low Cut Filter รวมถึงการใส่ตัวขนปุยนั่นเองนะอันนี้เป็นเสียงแบบปกติเลยจากไมค์ DJI เพียงเดียวนะครับ และนี่เป็นเสียงไมค์ที่ได้จากตัว DJI Mic ในกรณีที่นาเบิร์ดเปิดตัว Low Cut Filter แล้วก็ตัวขนปุยเห็นไหมครับเรานาเบิร์ดใส่ขนปุยอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเจ้าขนปุยตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันเวลาที่เพื่อนๆนำไมค์ออกไปใช้ในสถานที่ที่แบบมีลมพัดมากๆเนี่ยมันจะช่วยป้องกันลมแล้วก็เสียง ambient รอบข้างได้อยู่ในประมาณหนึ่งนะอาจจะไม่ได้หายสนิทอะไรประมาณหนึ่งนะ
ตอนนี้นะครับนาเบิร์ดก็ warp ตัวเองมาอยู่ตรงริมถนนนะครับ โดยการ test ไมค์รอบนี้นะเป็นการ test เจ้า DJI นะครับผม โดยที่ว่าไม่เปิด low cut แล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวขนปุยนะครับผม เพื่อจะมาลองทดสอบว่าถ้าเรามาอัดเสียงในสถานการณ์ที่แบบมี ambient สูงๆอย่างอย่างเงี้ยอย่างริมถนนแบบนี้เนี่ย เสียงที่ได้จะเป็นแบบไหนกันนะครับผมโดยปกติเวลาที่เราไปถ่ายวีดีโอหรือถ่าย vlog อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะเจอสถานการณ์ที่แบบมันคาดไม่ถึงอย่างเช่นพวก ambient สูงๆแบบมีเสียงรถหรือเสียงคนคุยเยอะๆเนี่ย แน่นอนครับว่าหลายๆคนก็อยากจะได้เสียงคุณภาพที่มีคุณภาพที่ดีอะไรแบบนองนี้นั่นเองนะ
คือพอดีน้าเบิร์ดเนี่ยบอกว่าให้ผมมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการ test ไมค์สามตัว ผมคิดว่าถ้าจะต้องพูดสามรอบเนี่ย ชื่อเต็มกรุงเทพน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะนะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้จำชื่อกรุงเทพกันได้แล้ว กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทิตยวิษณุกรรมประสิทธิ์ขนาดอ่านยังสะดุด <laughs> ขนาดอ่านเอายังมีความยาก กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทิตยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทิตยวิษณุกรรมประสิทธิ์โอ้โหรอบนี้ได้ปะ
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test เรื่องการรับส่งสัญญาณ โดยที่ว่านะเบิร์ตจะไม่ได้ใช้ตัวขนปุยนะไม่เปิด low cut ใช้เสียง pure ๆ อาจจะมีเสียงลมเสียง ambient ต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไมค์ wireless เนี่ยปกติแล้วนะครับเราจะต้องหันหน้าเข้ากับกล้องนะครับผมถ้าเราหันหลังให้นะครับบางทีเนี่ยพวกการรับส่งสัญญาณเนี่ยมันอาจจะมีติดขัด อ่ะ
ขอฟังสัญญาณ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะตรงนี้ก็ระยะห่างจากนาเบิร์ตจนถึงตากล้องตรงนั้นเนี่ยประมาณสักเอ่อ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบได้ละนะครับถึงร้อยร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบได้ละนะ อ่าตากล้องก็เป็นตอนนี้เสียง อ่าตอนนี้ โอเคไหม หลังจากที่เราได้ลองมา test ทั้งตัว DJI คือปกติเนี่ยเวลาที่เราหันหลังให้กับตัวกล้องเนาะอย่างเช่นเราเราตั้งกล้องตรงเนี้ยสามสิบถึงห้าสิบเมตรโดยประมาณ
ใช่ใช่ มันจะอยู่ประมาณนี้สี่สิบอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่โดยประมาณอ่าประมาณนี้
ไมค์ wireless ขนาดเนี้ยทั้ง
อ่า
ทุกทุกอันเลยนะ
อ่าฮะ
ที่ระยะร้อยเมตรเนี่ยต่อให้เราหันหน้าหาเขาผมมองว่ามันก็ ไม่ถึงขนาดไว้ใจได้ขนาดนั้นที่น้าอยู่ตรงเนี้ยมันก็ ยังฟังได้นะแต่ว่าบางจังหวะมันก็จะเละๆแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ รับสัญญาณได้แต่แบบว่ามันจะมีบางจังหวะที่อาจจะมีติดติดขัดขัดเนาะ ถ้าเป็นไมค์ wireless เนี่ย หันหน้ากับกล้องดีที่สุดนะครับหันตะแคงเริ่มไม่ดีนะเดินออกมานิดนึงสัญญาณโอเคไหม โอเคอยู่
โอเคแหละมันได้ยินเสียงแต่ว่าแค่อะไรบางนิดหน่อยมันขาด
อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอ่ะมันก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงในระยะไกลขนาดนั้นซึ่งมันก็สมเหตุสมผลใครจะไปยืนแบบ
อ่าฮะ อ่าใช่
ร้อยเมตรอะไรเงี้ยเออ
ใช่ และที่นาเบิร์ตเจออย่างหนึ่งที่เจอพอมันเจอกับน้องท็อปเลยก็คือยกมือเฉยๆเนี่ยสัญญาณไม่มาแล้ว
ถ้าแบบ DJI ที่ระยะประมาณเกินห้าสิบเมตรไปอ่ะ
อ่าใช่ ระยะ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยสัญญาณดีนะแต่ว่า ห้ามห้ามเลยห้ามมีอะไรมาบังอย่างเช่นนะเบิร์ตติดติดไมค์อยู่ใช่ไหมห้ามเอามือมาบังหรือห้ามยืนตะเกียง
แค่น้าแบบ
ยกมือเนี่ย
มันตัดขาดกันระยะ
ไม่ได้ถ้าสมมติสมมติสมมติเวลาอัดกับอัดกับกล้องเนี้ยเราต้องมี react กับกล้องแบบยกมืออะไรเงี้ยถ้ามาแบบนี้ปุ๊บไม่ได้แหละอะไรประมาณนี้นั่นเองอ่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ
ไม่ได้ มัดมือไว้
แต่ถ้าใครที่แบบว่าถ่ายในระยะแค่เนี้ยจากกล้องห่างกันประมาณไม่เกินห้าเมตรอะไรเงี้ยสบายๆครับสามารถ
ได้
เนี่ยชิวๆเลยเนี่ยอย่างที่น้องท็อปยืนตรงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ
ยืน โอ้รองเท้าหลุด
เกือบเกือบจะประมาณสิบละอ่า
สมมุติว่าผมถ่ายรถสักคันหนึ่งผมจอดไว้ตรงนี้
เนี่ย อ่าประมาณเนี้ยโอเคอยู่
เนี่ยก็ยืนพูดอย่างนี้ได้สบาย
นะครับนะ มาถึงตรงนี้ถ้าถามว่า DJI เนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมนะเบิร์ตกล้าพูดได้เลยว่าเป็นไมค์ wireless ที่ตอบโจทย์สายวิดีโอแล้วก็สายคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่เรียกได้ว่าครบจบในตัวและด้วยดีไซน์ที่มีความเล็กกระทัดรัดมีความ compact แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงพร้อมกับเคสที่สามารถที่จะเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อใช้ในการเก็บตัวมันเองได้แล้วก็ชาร์จไฟได้เดิมที่ภาพลักษณ์เดิมๆเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ๆนะครับผมเราพกแค่นี้พอก็สามารถนำไปใช้งานได้ทั้งเป็นสายคอนเทนต์นะ สาย vlogger หรือสาย youtuber หรือใครจะเอาไปใช้ในการทำไลฟ์ก็ถือว่าสะดวกสบายไม่แพ้กันเลยทีเดียวสำหรับไมค์รุ่นนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิว DJI Mic
มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมอุดมมันตอนแรกมันก็อ่านได้นะ <laughs> ไม่เหนื่อยแต่ขนาดอ่านไปสามรอบแล้วยังจะมีพลาดลิ้นพัน
โอเคขอบคุณครับ